โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมToastKungนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Pixelmon-Classic กันนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟแนว Pixelmon ตามชื่อนะครับผมเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะผมคนในเซิร์ฟเป็นมิตรนะครับผมตัวของช่องทางการติดตามของเซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมด สี่ ที่นะผมตัวแรกเลยก็คือตัวของเว็บไซต์เนาะเข้าไปดูได้นะครับผมแล้วก็เวลาจะซื้อของหรืออะไรก็คืออยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับผมรวมถึงตอนเข้าเซิร์ฟด้วยเนาะก็คือต้องไปโหลดตัวเกมแล้วก็สมัครสมาชิกในตัวของเว็บไซต์นี้เนาะแล้วก็ตัวของ Discord Server นะผมอันนี้มีคนอยู่มากมายครับผมการันตีคนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนและกลุ่มพูดคุยใน Facebook นะครับผมสำหรับคนที่มีอะไรไปสอบถามหรือว่าจะมาอวดของอะไรก็ลงในกลุ่มได้นะครับผมแล้วก็ตัวของแฟนเพจนะครับผมมีอัปเดตตลอดนะครับผมแล้วก็มีประกาศข้อมูลข่าวสารเนาะตอนนี้มีถึงโปเกมอน Gen แปดแล้วเนาะแล้วก็มีบอสเกิดมีเทพเกิดด้วยเนาะมีของ drop จากโปเกมอนด้วยนะครับผมสามารถไปแลกของสำคัญอย่างกล่องสุ่มเทพได้เนาะมีการเปิดให้ไปโลกต่างมิติได้อย่างอิสระนะครับผมเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็มีระบบกล่องสุ่มเนาะหรือจะสามารถสะสมของก็ได้นะครับผมมีตลาดโลกแล้วก็ซื้อขายโปเกมอนได้นะครับมี protect ฟรีสิบคูณสิบตอนเริ่มเกมเนาะแล้วก็มีแฟชั่นมากมายนะครับผมมีประมูลด้วยเนาะแล้วก็มีแอดมินดูแลตลอดนะผมในทุกช่องทางเนาะรวมถึงตำรวจด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบออนไลน์ก็มีของออนไลน์มาให้ทุกคนรับด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์ให้แทบทุกวันเนี่ยนะครับผมอีเวนต์สนุกด้วยเนาะโอเคนะผมพอคุณเข้าเซิร์ฟมาคุณก็จะได้รับของฟรีตามนี้นะผมก็คือตัวของโปเกบอลสามสิบสองอันเนาะแล้วก็ตัวของเกตบอลอีกประมาณสิบหกอันนะครับแล้วก็ Max Potion แล้วก็ตัวของแลก ที เอ็ม นะครับผมนี่แล้วผมหน้า spawn ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีการแก้ไขเนาะเดี๋ยวตอนที่ผมลงคลิปไปอาจจะมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปทีละปุ่มนะครับก็คือปุ่มแรกเลยเป็นตัวของตัว M นะครับผมนี่เลยมันจะมีทั้งหมดสี่ที่เนาะก็คือจุดที่เราอยู่ spawn นะครับกดปุ๊บนี่เด้งกับ spawn เลยนะครับผมตรงนี้เลย ต่อไปก็คือว่าไปจุดสร้างบ้านเนาะแล้วก็ตัวของโปเกมอน World นะครับเป็นโลกจากโปเกมอนนะครับแล้วก็ตัวของโปเกซิตี้นะครับผมเป็นโลกที่เอาไว้ล่า quest หรือว่าล่ามอนต่างๆนะครับผมฟาร์มฟาร์มเวลเนาะแล้วก็กด U นะครับผมตึ๊บสามารถ teleport ไปตามที่ต่างๆได้นะครับผมอย่างเช่นอันนี้คือการ warp กลับบ้านเนาะที่ผม set home ไว้นะผมอันนี้เป็น home ผมที่หนึ่งเนาะ หรือว่าจะเป็นการ warp ไปหา player คนอื่นก็ได้นะครับก็เป็นการ warp อีกแบบของเราก็คือการ warp กลับบ้านนะครับดูเงินยังไงนะครับผมกดตัว T นะครับนี่เลยมันจะมีทั้งหมดห้าอันเนาะอันแรกแบงค์นะครับนี่เป็นเงินของผมนะผมมีหกร้อยนะผมวิธีการกดถอนก็คือกดตึ๊บนี่เลยแลกมาหนึ่งร้อยนะผมการฝากเงินก็คือการคลิกขวานะครับผมตึ๊บนี่เพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะผมบวกหนึ่งร้อยเนาะอย่างที่เลย ต่อไปนะผมก็คือตัวของ shop นะผมอีกสองอันบนผมไม่รู้ทำไมผมกดไม่ได้เนาะมีรับซื้อต่างๆนะผมขายไม่ได้เนาะได้แต่ซื้อนะครับอ่าเช่นแบบผมจะซื้อขนมปังมาชิ้นหนึ่งเงี้ยนี่เลย ก็ซื้อได้นะครับ นี่ ต่อไปนะฮะผมก็คือตัวของ item เนาะอันนี้เป็น Ender Chest นะผมที่ผมดองของทิ้งไว้เนาะการดู quest ง่ายๆผมกดตัว P นะผมอันนี้เลยผมมีทำ quest ไว้ทั้งหมดสามอันทิ้งไว้เนาะเดี๋ยวผมจะกลับมาทำนะครับผมแล้วก็จุด warp อีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับนี่เลยนี่มัน warp ไปฟาร์เวลเชื่อมต่างได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้รับของฟรีได้นะครับผมนี่เลย นี่ทำพนักข้างหลังนะผมคุณจะเห็นที่ไป warp ยังฟาร์มต่างๆนะครับผมนี่เลย แล้วก็ตรงนี้ผมเป็นตัวของกฎของเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ตัวของแพ็กเกจต่างๆนะครับผมตรงนี้เลยเนาะแล้วมาทางนี้นะครับผมก็จะมีตัวของ เอ็น พี ซี แจกของฟรีนะครับผมนี่เลยแจกอาหารแล้วก็แจกชุดเริ่มต้นเนาะอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นห้อง quest room เนาะเข้าไปได้นะครับนี่เลยมีให้แลก quest แลกของอะไรมากมายมาไปทำ quest ได้นะครับผมนี่เลยอย่างเท่นะครับมีตัวของฟีเจอร์สุดเท่ด้วยนะครับผมทุกคนผมชอบวันนี้มากเลยนะครับก็คือลิฟต์นะผมทุกคนนี่เลยกดกระโดดตึ๊กเป็นการขึ้นชั้นสองนะครับผมแล้วก็กด shift ตึ๊กเป็นการลงนะครับสุดยอดเลยตรงนี้ก็จะเป็นโซนขุดฟอสซิลเนาะ นี่เลยนะครับนี่ นี่นะครับผม แล้วก็ออกทางนี้นะครับก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผมที่เดิมเนาะ เดินมาตรงนี้นะผมก็จะเห็นตัวของป้ายอีเวนต์เนาะอันนี้คือมีใน Discord ด้วยนะครับผมสามารถไปดูใน Discord ได้เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เข้า Discord เขาก็จะมาแปะตรงนี้ให้นะครับผมตรงนี้เป็นสนาม พี วี พี ทั่วไปนะครับผมตรงนี้ก็ป้ายอีกแล้วนะครับยังใหญ่ทุกคนเขาแปะให้หลายที่มาเลยตรงนี้ก็เป็น shop ทั่วไปนะผมตรงนี้ก็เป็นโปเกมอน center นะครับผมตรงนี้ก็เป็นโซนประมูลต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวสุ่มกาชาเป็นร้านขายชุดเกราะแล้วก็ร้านขายพวกของแฟชั่นด้วยนะครับผมในตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นตัวร้านสุ่มนะผมครับผมตรงนี้ก็มีตัวของตัว เอ็น พี ซี ที่รับซื้อผลผลิตด้วยเนาะใครที่แบบเป็นสายทำฟาร์มก็มาเนี่ยมาทำฟาร์มได้มาตกปลาได้เนี่ยเขาก็มีแบบเนี่ยคุกกี้เท่าไหร่แลกเงินเท่าไหร่นะครับผมใครที่ดูคลิปของผมแล้วก็ผมแนะนำให้ลองมาเดินสำรวจเองนะครับถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผมทุกคน ต่อไปแล้วเราจะพาไปที่สองกันเลยนะครับผมก็คือตัวของ Poké City เนาะผมจะข้ามสองอันนี้ไปก่อนนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเนาะ โอเคนะครับผมตรงนี้เป็น Poké City นะครับผมมีให้ทำ quest ด้วยเนาะอันนี้กด start quest เนาะอันนี้ผมมี quest แล้วผมจะไม่กด start แล้วกันนี่นะครับผมมีสถานีส่งสัญญาณด้วยเนาะถือว่าสุดยอดเลยทุกคนมีบ้านตกแต่ง อันนี้เป็นบ้านตกแต่งนะครับผมแล้วก็มีที่ฮิวอีกแล้วเนาะตรงนี้เลย สุดยอดเลยนะครับผมมีแทบทุกที่เลยเนาะแล้วก็มีเนี่ยผมแหล่งฟาร์มเวลนะครับนี่เลยน้องน่ารักมากนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มเวลสูงๆแล้วกันนะครับทุกคนก็คือทับ warp ผมจะเลือกสักอันแล้วกันผมจะ warp เป็นเวลสามนะครับผมมันมีได้อีกวิธีนึงนะผมโชว์วิธีนึงหน่อยก็คือ เราจำชื่อมาได้ไหมอ่ะผมเลือก แอล วี แอล สาม ผมกดปุ๊บนี่เลยมันจะได้ไม่ต้องหลายขั้นตอนนะครับผมทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้คือเราต้องทับ warp ก่อนเนาะนี่แหละจะได้เหลือแค่สองขั้นตอนนะครับเมื่อกี้เป็นการสแกนเนาะตรงนี้เป็นการ warp นะครับห้ามขยับนะโอเคมีคนเล่นอยู่เพียบเลยเนาะเวลานี้อุ้ย จัดซะหน่อยทุกคน ปึ้ง อีกรอบ ปึ้งเรียบร้อยตายครับผมเรียบร้อยได้เวลมา มาฮิวกันดีกว่านี่ไงนี่เป็นที่ฮิวนะครับ โอเค แปดสิบเหรอเฮ้ยเราจะไหวป่าวะขอลองดูหน่อยดิไฟหน่อย ปิ้ง อู้เกือบ ขอลองอีกสักตัวแล้วกันนะอ่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะ เวลหกสิบ ตูม เรียบร้อย one hit โอเค ก็มาลองเล่นดูได้นะครับผมถือว่าเพลินระดับเพลินระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคแล้วไปหกเก้าทุกคนสุดยอดเลยจริงๆที่ผมมาเล่นนี่คืออยากให้มันเป็นหกเก้าแหละเลขสวยดี แล้วผมทุกคนผมพาไปอีกสองที่เนาะต่อไปก็คือตัวของโปเกมอนโวเนาะอันนี้เป็นโวที่ทุบบล็อกไม่ได้นะครับผมทุกคนเอาไว้จับโปเกมอนเฉยๆเนาะอุ้ยเนี่ยหน้ามันดูเบิกโลกมากเลยทุกคนตัวไหนดีวะตัวเนี้ยเฮ้ยเท่าไหร่ห้าสี่จับมันดิโปเกมอนแม่งดิจับแม่งดิถ้าผมทำอย่างนี้มันจะตายปะ จับได้ปะอ่ามันตายทุกคน แล้วอ๋อมันต้องจับแบบนี้โอเคผมนึงทุกคนยังไงผมได้อันตราบอลมาแล้วขอลองจับหน่อยโหเมื่อกี้เผื่อไปฆ่ามันอ่ะเศร้าเลย ผมจับตัวนี้ดีกว่า มันดูเหมือนอยากต่อยกันวะโอเคขอลองจับตัวนี้ดิ ติดเปล่า เฮ้ยผมจับได้แล้วโอ้โหทุกคนน้องฟลูฟลูของเราเองถ้าเรียกชื่ออื่นนี่น่าจะมีติดคุกนะผมทุกคนนายก็เหมือนชื่อก็เหมือนเนาะใช่ไหมฟลูฟลูอืมตัวเขาดูเท่มากเลยทุกคนดูดิ ว้าวสุดยอดอะ โอเคครับผมก็ได้ตัวสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูนะครับผมน่ารักดีเนาะฟลูฟลูเนี่ยชื่อน้องเขาเคิร์สมากเลยทุกคนแต่ตัวเท่ดีเนาะ แล้วก็มาถึงโลกสุดท้ายเนาะโลกเป็นเป็นโลกโวเนาะผมมาทับ home ดูนะครับผมทุกคนนี่เลยนะครับผมเป็นบ้านของผมเนาะรวมพาบินขึ้นสูงดีกว่าทุกคน นี่ นี่เลยครับผมทุกคน อย่างเท่ครับเหมือนจะเป็นทุ่งหญ้าเนาะเป็นทุ่งหญ้าที่เป็นหญ้าสวยมากเลยนะครับผมทุกคนโอเคนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับผมถ้าใครชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมในคลิปหน้าผมจะมาสอนดาวน์โหลดตัวเกมนะครับผมสำหรับคนที่สงสัยนะครับผมแล้วก็มาสอน login เว็บมาสอน register อะไรต่างๆเนาะแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถมาถามผมได้เลยนะครับผมในคอมเมนต์นี้เลยนะครับหรือว่าจะถามแอดมินโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมเวลาเซิร์ฟนี้มีอัปเดตอะไรผมก็จะมาอัปเดตให้เลยนะครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายเย้